ผมได้มาจากประจวบหลวงพ่อยิดท่านสามารถเสกประหลัดขิกให้บินได้
อ๋อ ถ้าเป็นเรื่องบินของข้าก็มีว่ะ แต่เป็นหลวงพ่อนิด ข้างหลังจะพิมพ์ว่าเศรษฐีแปดแปดแปด
ฮะเศรษฐีแปดแปดแปดเลยเหรอวะ
เออสิวะ รุ่นนี้ออกจากวัดแสนสิริเหมาเครื่องบินแดกภาษีกันทั้งปีเลยละมึง
โอ้แดกภาษีกันทั้งปีเลยเหรอพี่เนี่ยหลวงพ่อทิมไตรมาสปีสิบแปดเนื้อนวะหายาก
เฮ้ย หลวงพ่อทิมของข้าก็มีเหมือนกัน แต่อันนี้ออกที่วัดก้าวไกล อันเนี้ยหาง่ายใช้คล่อง พ่อแม่พี่น้องรอท่านอยู่
พี่แล้ววันนี้นางกวักที่ไหน
อ๋อ อันนี้นางกวักแต่อันเนี้ยนางแบก นางแบกวัดเพื่อไทยปากไวแต่ไร้ราคา ตอนเนี้ยเจ้านายไม่เห็นค่ะ เสียหมาไปแล้วมึง
พี่พี่มีหลวงปู่ลือชาด้วยเหรอวะ
เฮ้ยไอ้เปียกมึงดูผิดแล้วเนี่ยหลวงปู่ชาดา
หลวงปู่ชาดาวัดอะไรวะ
กูจะบอกมึงให้เอาบุญ เนี่ยหลวงปู่ชาดารุ่นป่าไพลี ในสภาท่านซัดเต็มที่ แต่ทุกวันนี้ผลงานไม่มีเลยมึง
เอ้าไหนว่าป่าไผ่ลีผลงานไม่มีได้ไง
เฮ้ย มึงก็ใจเย็นๆ ท่านนะสายเมตตา มึงมีบูชาไว้บ้างก็ดี ของแท้มึงดูตรงนี้ ไหล่ขวาจะสูงกว่า คอและหน้าจะขยับ
แล้วพี่มีเหรียญสอกอกับเขาบ้างไหม
เหรียญสอกอกูไม่มี แต่กูมีเหรียญสวรุ่นสิ้นอายุไข
หืมอะไรนะรุ่นสิ้นอายุไขใครตั้งชื่อวะ
เหรียญนี้สร้างในวาระดีๆ ตัวอัปปีมันจะได้พ้นพ้นไป
เออใช่พี่พวกเสนียดจันไรจะได้ไปสักที
มึงนี่ก็เล่นหนักกว่ากูอีกนะไอ้เปียก ตกลงมึงจะเช่าพระกูไหม ถ้าไม่เช่าไม่เป็นไร เดี๋ยวกูให้ข้าวสารสิบปีไปกินฟรีๆ
ฮะข้าวสารสิบปีเมื่อวานคนข้างบ้านผมกินข้าวสารแบบของพี่วันนี้นอนติดเตียงเอาไปเฟี้ยงทิ้งนะไปพอแล้วไม่เอาแล้ว
เฮ้ยเปียก
ชิบหายจะเอาข้าวมาฆ่ากูของดีอะไรจะตายเอา
ของปลุกเสกตั้งสิบปี ของดีๆ มันไม่เอา